เรากำลังจะไปซื้อของวันเด็ก
อ๋อ
เออ
เอาแผงนี้เลยค่ะพี่เลือกมาให้หนู
คันสี่
เฮ้ย พี่พานุ
คันห้าโอ้โห
เฮ้ยภาณุแถวยาวมากยาวไปถึงหน้าโรงเรียนแล้ว
เฮ้ยเพิ่งเห็นภาณุเร็วๆ
ครูธรมาแล้ว
กรี๊ดดังๆหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะก็อยู่ช่องทิมมี่ไทม์ค่ะแล้ววันนี้นะคะทุกคนเรากำลังเดินทางไปข้างหน้าค่ะ
ไม่ใช่เรากำลังจะไปซื้อของวันเด็ก
อ่า
เออ
คือวันพรุ่งนี้นะคะเรามีอีเวนต์จะไปออกที่โรงเรียนครูธรชื่อโรงเรียนว่า
เอ่อเทศบาลเออ
โรงเรียนผีห้องนาฏศิลป์
ใช่โรงเรียนเดียว
เอ้ ยไม่เอาเอาชื่อโรงเรียนดีๆ
อ้าว
เทศบาลนกเน็กอะไรนะ
เฮ้ย
ก่อนเบสจะหานะครับก็คือโรงเรียนของครูธรนั่นเองไปใช้สถานที่บ่อยควรไปจัดกิจกรรมแจกของให้เด็กนะฮะก็
ก็คือพรุ่งนี้เขามีจัดงานวันเด็กกันก่อนก็คือพรุ่งนี้นะคะเราจะเดินทางไปแจกของที่โรงเรียนเทศบาลปลายบางวัดสุนทรธรรมิการาม
เฮ้ยถูกถูกแล้ว
อ่า ใช่อันนี้คือชื่อโรงเรียนที่ครูธรสอนอยู่ใช่่ซึ่งตอนเนี้ยเรามีไอติมถังและ
อยู ประมาณครึ่งถังท้วนอ่ะ
ครึ่งถังเองเหรอ
อีกครึ่งถังพวกเรากิน
เอ้า <laughs> ก็เดี๋ยวเราจะไปซื้อของเพิ่มเติมเพื่อนำไปแจกเดี๋ยวเราไปดูกันว่าเราจะได้อะไรไป
ได้
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็อยู่ในแพ็คขนมเรียบร้อยแล้วเราน่าจะได้ขนมไปนะคะเพราะว่าจากที่ไปดูเครื่องเขียนมาเมื่อกี้น้องมีน้อยเกินนะคะแล้วซึ่งมันไม่พอแน่ๆนะคะมาเดี๋ยวเราจะเริ่มหยิบขนมกันเลยดีกว่า
เอาแผงนี้เลยค่ะพี่เลือกมาให้หนูออกได้เหรอ
ได้อะ
นี่เติมความหวานให้น้องๆคองแครง
สองชิ้นนี่ไงภาณุนี่ไงรสนี้ด้วยเนี่ยอ่ะ มันน่ากินนะอะไรอย่างเงี้ย มันมีห่อเล็กด้วยนะเบส
นี่คันผมจะเต็มแล้วนะคันผมจะเต็มแล้ว
เฮ้ยไม่ยอมหรอกนะ
เฮ้ย
คันแล้วอย่ายอม
เฮ้ยภาณ
กลายไปเอามาอีกสองคัน
ุ เอาดิเอามาอีกเอามาอีกเอามาเยอะๆเลย
นั่นหนุ่มเลนั่นสามสามชิ้นหัวนั้น
พี่รถนี้ดีอ่ะครับตอนนี้เราก็เลือกซื้อขนมกันก่อนนะฮะทุกคนแล้วก็พรุ่งนี้ครับเรานะฮะจะต้องออกเดินทางตั้งแต่ตีห้ามั้งเนาะเฟิร์นเนาะตีห้าหกโมงอ่ะประมาณนี้เพราะว่าเด็กเขาเข้าเรียนเจ็ดแปดโมงเหมือนเราต้องไปโรงเรียนแต่เช้าเหมือนกันเพื่อไปแจกของวันเด็กนะทุกคนนะก็เดี๋ยวไปดูกันว่าพรุ่งนี้เป็นไงเห็นบอกว่าครูธรเราได้ขึ้นเวทีด้วยแล้วนักเรียนเป็นพันคนอ่ะทุกคนตื่นเต้นมากๆอันนี้เดี๋ยวเราขอเลือกซื้อก่อนนะทุกคนเนี่ยเอารถมาตะกร้ามาเต็มเลยทุกคน Let's go โอเคครับนี่คันแรกของเราฮะอันนี้ยังไม่หมดเดี๋ยวเราไปเลือกอีกนะฮะนี่คันแรกเมื่อกี้เอามาแค่สามคันไม่พอนี่คันแรกก็ไปเลยครับคันที่สองนี่ คันที่สองโอ
ขันส้องขันสาม
my god สามคันสี่
ค่อยๆผ่านไป เฮ้ย พี่คนน้องขัน
คันห้าโอ้โห มีแจกเป็นแบบแก้วด้วยโอ้โห
อ้า ว
ก็เดี๋ยวไปเลือกเพิ่มอีกฮะทุกคนไปเต็มที่
Let's go และตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่โรงเรียนของครูธรเรียบร้อยแล้วค่ะ เอ้ยอะไรแล้ววันนี้นะคะเรามีของมาแจกเพิ่มเติมนี่ทุกคนไอติมที่เราเตรียมไว้นะคะเอกภาณุ <laughs> รายการ Epic Time โคตรเท่อันนี้คือแบบว่าครูธรจัดการไว้ให้
ความฝันผมเลยอยากตักไอติมขาย
ไปไปไปนั่งรถหน่อยไปนั่งรถหน่อยนี่ภาณุ เปิดให้ดูหน่อยวันนี้มีอะไรมาแจกบ้างพ่อค้า
โอ
เฮ้ย
้
อุ้ยมีแต่รสอร่อย
เฮ้ยพี่โฟนดูนี่แล้วมีข้าวเหนียวมีลูกตาลมีลูกชิ้นลูกอมด้วย
น่ากิน ว้า ย
sample
เฮ้ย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 
ตักตัก sample ไงว่า
เป็นรอยไปแล้วภาณุทำภาณุรูดอย่างนี้ดิรูดอย่างเงี้ยสี่รสอะเพราะคุณดูถ้วยดิถ้วยมันได้แบบลูกเดียวเองปะ
โอ้ลูกสองลูกน่าจะได้
เฮ้ตักถึงเมื่อไหร่ดีพ่อค้าเด็กพันคนด้วย
มันมันยากมาก
<laughs> เด็กเป็นพันตักถ้วยเดียวยังไม่ขึ้นเลยตอนนี้
เดียวก็ได้พี่เอกเป็นแนวตรงแนวตรงแนวตรง เกือบถูกแล้วเกือบถูกแล้ว
อุ้ยแต่วันนี้คือคักมากเลยคุณ
ใช่วันนี้คนเยอะมากนอกจากนี้นะคะระหว่างที่รอพ่อค้าตัก
ขอช็อกโกแลตหน่อย
พ่อค้าใช้ลูกค้า
ระหว่างที่รอตักนี่เรามีเซตน้ำเซตขนมมาเพิ่มเติมที่เราไปซื้อกันเมื่อวานนี้นะทุกคนคือฮะ
เฮ้ย เขามอบความรักให้คุณเร็ว
ให้ผมเหรอ
ใช่
เสร็จแล้ว
อาบายเอ บีซี อ้าว
ซิม
สดชื่นไหม
ฟินมาก
เพราะเขาตักให้หรือเปล่าเลยฟินฟินอ่ะ
ว้า ย
ไม่ไม่งอนงอนมากตอนนี้ไม่มีข้าวเหนียว
เจ๊ ทำไมเอ้าพ่อค้าไม่ใส่ข้าวเหนียวให้ลูกค้าเขาบอก
ข้าวเหนียวมันอ้วนอ้วนอ้วนไม่ต้องกินหรอก
โอ้ย ลูกชิ้นผอมมากมั้ง ส่งต่อความรัก นอกจากไอติมนะคะเราก็มีขนมนี่ เมื่อวานคือซื้อกันไปเกือบหมื่นนะไม่รู้ซื้อไปซื้อมายังไง
ขโมย
เฮ้ย
มาเป็นเด็กมารับของ
อ๋อ
ซ้อมซ้อมคิวเด็กให้
ซ้อมครับซ้อม
น้องเอาไปเลยน้อง
อ๋อ
ว่าเหตุการณ์เป็นแบบนี้มาปุ๊บก็คือเอ้ยอันนี้ได้ไหมคะ
อ๋อ ได้ค่ะ
ให้เพื่อนสามคน
ไม่ถ้างานก๊อฟมีหน้าที่จำหน้าสำหรับคนที่ชอบเวียน
อ๋อได้ใช่ใช่
เมื่อวานซื้อไปเยอะมากเลยทุกคนดูดิ มันหมดไปกับอะไรเกือบหมื่นวะแค่นี้เหรอ
ไม่มันมีอีกคุณด้านหลังอีก
อ๋อ มันอยู่ข้างหลังทุกคนตอนนี้นะคะระหว่างนี้เด็กๆก็ทำการแสดงอยู่นะทุกคนแล้วเดี๋ยวครูธรจะมาบอกว่าให้เราแจกตอนไหนนะคะน้องอนุบาลจะเริ่มลงมาก่อนเป็นลำดับชั้นแรกนะทุกคน
อันนี้ คือตอนเนี้ยเขาอ่ะจะปล่อยเด็กอนุบาลมาก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะเป็นโชว์ของน้องมัธยมต้นเท่ากับว่าน้องมัธยมต้นอ่ะจะอยู่ด้านในอีกตอนเนี้ยเด็กอนุบาลอ่ะปล่อยไปก่อนปุ๊บแล้วก็จะได้แบบว่าอยู่กับผู้ปกครองเลยใช่ ตอนนี้แจกได้เลยเพราะเมื่อกี้ครูธรมากระซิบแล้ว คุณทับทิมคุณทับทิม
เฟิร์นผมมีลูกค้ามารอไอติมแล้วเอารสอะไรครับ
เค้ก
ช็อกโกแลตผมมีลูกค้าแล้ว
ทุกคนพ่อค้าเริ่มแจกแล้วนะคะตอนนี้น้องๆลงมาแล้วเรากำลังจะเริ่มแจกกันแล้วค่ะ
โอ้ยเด็กน้อยเอาเลยค่ะสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เอาหนมมาเลยค่ะ ค่ะ
เอาเลยลูกห่อยี่สิบวันเด็กพี่คิดหมด โอ้ย <laughs> เอาเลยครับหนักไม่พอ
ขอบคุณนะคะ
ช่องอะไรจ๊ะติดตามตลอดช่องอะไร ไม่ใช่พูดใหม่ เฮ้ยน้องเอามาให้พี่เอกพี่ทีม
โอ้ยขอบคุณค่ะ
เอ้ยเอาว่ะ ขอบคุณครับเดี๋ยวเราเก็บไว้ให้นะคะของใคร อ้าวของน้องไม่ได้ให้พี่เอกพี่ทีมเอาลูกเอากลับ เกือบแล้ว เกือบเอาไหนครับ เอาเลยโอเคห้าสิบบาทครับน้อง
เฮ้ย
บ๊ายบาย บ๊ายบายคร
บ๊ายบายคั่ะ
บ ไม่รู้จะโฟกัสอะไรระหว่างพี่เอกกับเพลง
นี่ครับ ทุกคน ผมลืมใส่ลูกชีสแต่ว่าผมรู้แล้วต้องใส่ลูกชีสทุกอัน เอารสอะไรครับสตรอเบอรี่ นี่ครับขอบคุณครับ
กระต่ายน้อยอยากได้อะไรครับเอาอันไหนอยากกินอันนี้เหรอเอาเลยเอาเลย
น้องน่ารักมากเลยตัวเล็กตัวน้อยแบบน้องเป็นกระต่าย
เอาเอาได้เลยเอาโอเคโอเคโอเคไหม
น้องเป็นกระต่ายแม่
นี่เอา กระต่ายกระต่ายทำแบบนี้หน่อยสองนิ้ว กระต่ายน้อยใส่กล้องหน่อยเร็วทำแบบนี้น้องสอง
น่ารักอ่ะโอเคไม่เป็นไรไปกินเถอะลูก
แบบนี้เร็ว
นี่ครับ เอาอะไรฮะช็อกโกแลตทุกคนเอาช็อกโกแลตหมดเลยขายดีเกินคุณทับทิมฝั่งนี้
เฮ้ยพี่เอกเขาเป็นคุณครูฝึกหัดเลยนะนั่นน่ะ
จริงเหรอครูเหร่อโตมาอยากเป็นอะไรครับ
ใช
อุ้ยคุณครูฝึกหัด
อยากเป็นครูแม่บังคับ
ไอ้เสื้อครูโตมาอยากเป็นอะไรครับ น้องเขาตอบผมอยากเป็นลิเกครับพี่แบบนี้มันก็ไม่ใช่ปะล่ะ
เขาอาจจะแบบมาในธีมอาชีพวันนี้หรือเปล่า
อ๋อใช่แล้วดูครูธรเห็นยังแกบอกว่าวันนี้ไม่อยากแต่งเป็นครูอยากแต่งเป็นชาวมงแบบ feel feel แกบอกเดี๋ยวรอดูครูธรก่อน
ขนมไข่ไม่ค่อยดีเดี๋ยวผมไปช่วยตักไอติมก่อนตอนนี้ไอติมยุ่งมากนะ
คุณไปตักเครื่องให้เขาไหม
ใช่เดี๋ยวผมไปตักเครื่องให้มาผมช่วยตักเครื่องไหม
ได้รสอะไรครับ
พ่อค้าทำ
สตรอเบอรี่ตอนนี้สิ่งที่ขายดีครับคือสตรอเบอรี่กับช็อกโกแลตนะทุกคน
อ่าคุณเขาไม่รู้ไหมว่ามีรสอะไรบ้าง
นี่ครับสตรอเบอรี่ครับ
อุ้ยไดโนไม่ใช่ม้าคุณมีม้าอีกแล้ว
เป็นเป็นม้าเหรอวันนี้
เอ้ย
เอ๊ะเป็นม้า
ม้าร้องยังไงครับ
อะไรเหรอ
ไม่ร้อง
เอารสอะไรคะเอารสอะไร
ช็อกโกแลต
เฮ้ยเพิ่งเห็นไดโนเสาร์น่ารัก
มา ตอนนี้แถวยาวมากขายดีมากลูกค้าเยอะมาก คือไม่ใช่ขายดีนะพ่อค้าทำช้าถ่ายรูปเฉยๆ
สวัสดีครับเอารถเลยฮะมันมีสีขาวสีช็อกโกแลตสีเหลืองสีชมพู
เอาวันนี้ผมครับ
วันนี้พบ
พเนจรเกิดมาเป็น
เอาไปทุกสีเลย นี่วันนี้พบรถนี้
เขินใครถ้าเขินพี่ให้ขนมชิ้นหนึ่งเห็นยังน้องเขินพี่ว่าพี่สวยยังไงล่ะโทษนะพี่ทีมวันนี้หนูมาหนูมาวันนี้ไม่ต้องชมพี่ทีมหรอกชมพี่นี่แหละ ได้ยินไหมพี่ตัวจริงสวยมาก ก็จริงแหละเฮ้มาคุยเสร็จหยิบขนมไปด้วยอะเหรอที่หลังเอาขนมออกแล้วนะคุยกัน
เฮ้ยเขาฝากบอกมาบอกพี่ต่อสิมาบอกพี่ต่อเขาฝากบอก
เอารถอะไรครับ
เอารถพเนจร ไปลุงเอก
อันนี้คือสั่งตามพเนจรต้องทำยังไง
ลุงเอกเอาแบบลุงเอกรายการลุงเอกอะ
เอาไปเลยเหลืองดำพเนจร เอา รถอะไรครับ เออเนี่ยสั่งแบบปกติช็อกโกแลต เมื่อกี้มีพเนจรพันนี้พบ
พี่ครับขอลายเซ็นหน่อยครับ
ได้ไหนลายเซ็นอ่าเอาของมาก่อนมาเอาของมา อ้าว ลืมลายเซ็นแล้วไปแล้ว <laughs> เพิ่งขอลายเซ็นเออกลับมาแล้ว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  นี่ลายเซ็นพี่ยังไงก็ไม่รู้หรอกว่าของใครเอาไปเลย
พี่เอกแถวพี่เอกยาวไปถึงหน้าโรงเรียนแล้วพี่เอก
เฮ้ยภาณุแถวยาวมาก
เออ ยาวไปถึงหน้าโรงเรียนแล้ว
เฮ้ยเพิ่งเห็นภาณุเร็วๆ
พ่อค้า ต่อแถวนะลูกต่อแถว
เฮ้ยครูธรมาแล้วทุกคนครูธรครูธร
เฮ้ยคุณทอนมาแล้ว
วันนี้สวยจังเลยค่ะแม่
ใช่ค่ะธีมสาวดอยค่ะ
อ่าสาวเราวันนี้แม่มีโชว์ปะคะ
วันนี้การแสดงจากครูแต่ไม่รู้เวลาพอหรือเปล่า
อ๋อ
ใช่ถ้าเวลาพอจะเต้นโชว์เด็กๆหนึ่งเพลงนะคะ
อ่ารอดูรอดูนะคะถ้าเวลาพอเราจะได้เห็นครูธรเต้นกันแต่ตอนนี้ค่ะขายดีมากเลยค่ะนี่ทุกคนดูแถวตอนนี้นะคะ หยิบเลยจ้าคนละชิ้นจ้าหยิบได้เลย
เอาเลยค่ะ ฝูงชนมากอะตอนเนี้ย
เดี๋ยวเราจะเปลี่ยนคนนะครับให้ทีมมาตักบ้างเพราะผมเหนื่อย
เปลี่ยนพนักงานนะคะทุกคนรถไอติมตักของเราเปิดทำข้าวเหนียวหกค่ะทุกคนยังไม่ทันเริ่มเลยเอารถอะไรนะคะสตรอเบอรี่ได้เลยค่ะ
ไหนเอาไหนเอาไหน
เฮ้ยเฮ้ยพ่อพี่มาแล้วรีบรีบต่อแถวเร็ว
เออเอาไหน
เร็วเร็วเร็ว
เร็วเร็วคนละหนึ่งชิ้นเนี่ย
พี่ดีมเด็กชายภาณุกินขนม
อ้าวฮานุให้แจกไม่ได้ให้กิน
ห้องนู้นเนี่ยฮะ
หยิบขนม เอาขนมก่อนไหมค่อยกินไอติม
อุ้ย โอ้ยไม่เจอน้องสวัสดีค่ะเอารถอะไรคะ กะทิครับ กะทิได้เลยได้เลยค่ะ ค่ะหยิบช้อนได้เลยนะครับ
ผมมีของขวัญให้ครับ
ได้ได้ขอบคุณมาก
มาเดี๋ยวเก็บให้
สวัสดีครับหยิบเลยอันนึงหยิบเลยเอาไหนหยิบเลยเนี่ยพี่ก็หยิบเหมือนกันเนี่ยเอา เอา
เฮ้ย กล้องไหนครับกล้องนั้นครับพี่เอก
เอา น้องน้องแจกเป็นชิ้นเอาเออเขาขอ
น้องขอถ่ายรูปครับ
มา สวัสดีครับ
ตามพี่มาตั้งแต่สองพันสิบหก
โอ้ตั้งแต่ Epic Toy ขอบคุณมากเลยครับมาถ่ายรูปกัน สวัสดีครับ เทระเบิด
เฮ้ย กาย
ใช่
เพื่อนมา
โอเค
ไหนวะเพื่อนกาย
นี่ตัวเล็กไปไหนแล้วสไปเดอร์แมนมานี่หน่อย <laughs> สไปเดอร์แมนเอารสอะไรคะ กระเทียม น้องบอกรสกระเทียม ได้เสมอ
อันนี้มันมีซอสสตรอเบอรี่ด้วย
เฮ้ย
เอาซอสให้
ช็อกโกแลตเนาะ ช็อกโกแลตอร่อยกว่าเวลามันกรอบมันอร่อยกว่าขอบคุณนะคะ
สนุกมาก
ใช่เรากำลังจะออกกล้องไหนถ่ายน้องคนนี้โบกมือ โบกมือ ยิ้มหวาน
โคตรบีบอ่ะ
เอารสอะไรดีคะ กะทิได้เลยค่ะ เอาแบบธรรมดาหรือเอาแบบไอติมตุรกี
เอาเอาแบบขาวดำไม่ใช่
เอาสีขาวหรือสีดำ <laughs> ขอบคุณนะคะหยิบช้อนได้เลยค่ะ
ทิมมี่เกมมี่ บัชนะคะปัดแล้วแก้มใสอมชมพูซื้อสั่งซื้อได้พี่ทับทิมเลยเต็มที่เลยปัดกันที่แดงฉ่ำแก้มแดงอองตองมาเลยนะจ๊ะเด็กๆจ๋า
มาทุกคนตอนนี้ครูธรบอกว่าให้ผมเนี่ยไปแจกของใช่ไหมเออแจกรางวัล
ขอเสียงปรบมือ Epic Time ช่องกิจกรรมนะคะพี่เอกภาณุนะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
เด็กหญิงสุชิญญาเปียกช้างปสองทับหนึ่งอ่ามาไหมอยู่ไหมสุชิญญา เปียกช้าง ตัดเข้าหน้าปสี่ทับหนึ่ง มาไหมดวงตะวันออกมาเลยนะพี่เอกนะจ๊ะ เด็กชายวิศวัตแจ้งจันทร์ปหกทับสอง วิศวัตแจ้งจันทร์มารับตรงที่ออกได้เลยนะครับ อ่าและเด็กชายอาทิตย์เบญจรูนมหนึ่งทับหนึ่งมาที่ อาทิตย์เบญจรูนหนึ่งทับหนึ่งต้อยจิตนะจ๊ะตรงนี้มีไหม อ๋อยังไม่ได้จับเลยเหรอ อ่า จับเลย เดชมาไหมฟิลฟิล
ดีใจมากครับวันนี้ที่ได้มาก็เห็นน้องๆที่น่ารักนะฮะให้ความร่วมมือดีมากฟังครูธรอะไรอย่างนี้ก็ปีหน้าเผื่อมีโอกาสอยากให้มาอีกไหมครับถ้าอยากให้มาอีกกรี๊ดดังๆหน่อยครับผม โอ้โอเคครับมามามาปีหน้าเจอกันโอ้โห โอเคครับโอเค
โอเคค่ะก็ถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวปีหน้านะคุณพรถ้ามีโอกาสมาเจอกันอีกรอบหนึ่งปีหน้า ก็วันนี้นะคะพี่พี่ Epic Time ก็มีไอศครีมมาแจกแล้วก็ขนมด้านหน้านะคะถ้าเลิกจากตรงนี้ไปใครยังไม่กลับบ้านก็ไปรับกันได้เนาะ
ปีหน้าเจอกันปีหน้าเจอกัน
อ่าก็ขอขอบคุณทีมงาน Epic Time นะครับพี่เอกภาณุและพี่ทับทิมมากเลยนะครับปรบมือจ้า อ่า
โหวันนี้คือแบบปลื้มปริ่มมากมีความสุขวันเด็กไม่เคยทำอย่างนี้เลยแบบมาแจกของอะไรอย่างนี้นะแบบ
ส่วนมากตอนเด็กเน้นไปรับ
ไปรับใช่ตอนนี้ได้เวลาให้บ้างคือแบบน้องๆที่นี่น่ารักมากดีใจที่แบบได้มาโรงเรียนของครูธรแบบมาแบบว่าแบบแจกขนมมาแจกรางวัลมาแจกไอติมคือน้องๆน่ารักกันมากที่นี่
อ่า ใช
ดี่ใจปีหน้ามาอีกเพราะเขากรี๊ดดังขนาดนี้แล้ว
เออ
เออมามามา
ถ้ามีโอกาสเนาะถ้ามีโอกาสถ้าแบบว่าถ้าโรงเรียนยังจัดอยู่อะไรอย่างงี้นะ
ถ้ามีโอกาสมา ได้สวัสดีวันเด็ก
เออสวัสดีวันเด็กค่ะ
คำขวัญคืออะไรอ่ะอยากรู้มีใครรู้บ้างคำขวัญ
เฮ้ย คำคำวันวันเด็ก
คำขวัญใครรู้
อะไรไปทำเองอะไรสักอย่างไม่รู้อะไม่ต้องให้พูด
อะ
ไม่ต้องให้สอนอะไรสักอย่างเขาพูดใช่ปะไม่ต้องให้บอก
คำขวัญวันเด็ก search ก่อน
ใช่ใช่แกพูดว่าไม่ต้องให้บอกอะไรสักอย่าง
ถ้างั้นเนี่ยคอมเมนต์บอกคำขวัญปีนี้คืออะไรอยากรู้เหมือนกันนะฮะโอเคเจอคลิปหน้าสวัสดีครับ
ใช่ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย